เต่าที่นอนอาบแดดว่ายน้ำตามกิจวัตรประจำวัน เป็นภาพคุ้นตาที่เกิดขึ้นในสวนลุมพินีแห่งนี้ แต่เมื่อสังเกตอย่างละเอียดพบว่าเต่าที่นี่ส่วนใหญ่มีแก้มสีส้มแดงบริเวณหางตาเป็นเอกลักษณ์เด่นชัด จึงแยกออกได้ทันทีว่าไม่ใช่เต่าไทยที่เคยเห็น เต่าแก้มแดงหรือที่คนมักเรียกว่าเต่าญี่ปุ่น มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยลักษณะแก้มสีแดงสดใส และช่วงอายุ 1-2 เดือน มีกระดองสีเขียวแปลกตา ทำให้เต่าชนิดนี้ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยเพื่อเพาะเลี้ยงเป็นสัตว์สวยงาม ในทางกลับกันพบว่า เต่าเหล่านี้ถูกนำไปปล่อยตามแหล่งน้ำธรรมชาติ จนกลายเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ ลุกลามกลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อม
คนส่วนใหญ่ที่มาเลี้ยงโดยที่ไม่ได้ศึกษาก่อนเนี่ยก็ไม่ได้เตรียมที่ทางไว้ แล้วก็เลยเอาไปปล่อยธรรมชาติ เพราะว่าด้วยความเข้าใจว่าปล่อยสัตว์ในธรรมชาติเนี่ยก็คือเป็นการทำบุญนะคะ คือลักษณะของสัตว์ที่เป็น invasive species อันแรกเลยก็คือว่าเราไม่สามารถจะควบคุมจำนวนได้ เนื่องจากว่า ไม่มีศัตรูตามธรรมชาติอยู่ เขากินปลาได้ด้วยนะคะ ปลาเล็กๆที่กินพวกยุงหรือลูกน้ำเป็นอาหารอย่างพวกตระกูลปลาหางนกยูงปลาสอดปลากัดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะถูกพวกนี้กินเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่ควบคุมยุงลูกยุงหรือว่าพวกแมลงต่างๆเนี่ย ก็จะถูกลดจำนวนลงไปด้วย
ทีมข่าวเดินทางไปยังตลาดซื้อขายสัตว์แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร เพื่อสำรวจความนิยมของเต่าญี่ปุ่น พบว่าลูกเต่าอายุ 1 เดือน กระดองสีเขียวมีลวดลายสวยงามแปลกตา ขายอยู่ที่ราคาตัวละ 80-100 บาท แต่ดูเหมือนความนิยมไม่ได้ลดลง เพราะลูกเต่าญี่ปุ่นสีเหลืองหรือสีเผือกมีราคาอยู่ที่ตัวละ 1,200 บาท ราคาที่เพิ่มขึ้นมีปัจจัยมาจากความเชื่อ
เกี่ยวครับพี่บางคนเขาก็ มาแบบนี้แหละเยอะบางคนก็เป็นเจ้าหน้าที่อยากจะย้ายงานย้ายอะไรก็ซื้อไปไม่รู้กี่ตัวกี่ตัวไปดูหมอมาครับ
คือ อ่า อื ม ถ้าคนเชื่อก็เชื่อนะ
ใช่ครับ ความสบายใจของเขา
ความคือเต่ามันก็เราก็ดูว่าเป็นเรื่องอายุยืนอยู่แล้วยิ่งเป็นสีทองอีกก็
ใช่ ใช่ครับ
เสริมเข้าไปอีก
ครับ คนเขาก็ซื้อไปอย่างนี้แหละบางคนอยากย้ายงานอยากย้ายที่ ที่ทำงานเขาก็ซื้อไป กี่ตัวกี่ตัว ตามเขาที่ดูหมอมา
ล่าสุดเต่าญี่ปุ่นถูกขึ้นทะเบียนให้เป็นพันธุ์สัตว์น้ำต่างถิ่นรุกรานสูง และเป็นสัตว์เลื้อยคลานชนิดเดียว ที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้ป้องกัน ควบคุมและกำจัด เพราะเต่าชนิดนี้สามารถปรับตัวได้ดีในหลายระบบนิเวศ หากปล่อยลงสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติ จะแย่งอาหารและที่อยู่อาศัยของสัตว์ท้องถิ่น ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีแนวทางแก้ไข ป้องกันการแพร่ระบาดอย่างชัดเจนจากหน่วยงานที่ดูแล กัญญารัตน์ เรือนใจ ศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติ รายงาน